สวัสดีด้วยครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม PAS TV ตอนนี้เราก็อยู่กับ Minecraft มีข่าวดีมาประกาศ ตอนนี้กูทำอะไรแก้ปัญหาได้แล้ว ซึ่งกดเสกปีกนะ เวลา นี่คือการพาทัวร์แมป ซึ่งทัวร์เสร็จแล้วก็เอาไปเอง ปัญหาคือพลาด แต่ว่ากูเล่นร้อยวันพันปีนะ เจ้าครับ โลกมันครับ เพื่อส่งโลกใหม่ให้ผมนะครับ กูล้อเล่นครับ พาทัวร์เกาะใหญ่แล้วกัน ไม่ทุกที่แล้วกัน หาเป็น หาตายเพิ่งเจอสัตว์ หมายถึงในเซิร์ฟนี่นะ เซิร์ฟอื่นเจออยู่ แกะตี นี่ก็คือหมู่บ้าน NPC ที่เห็นล้อมรั้ว NPC น่าจะตายหมดแล้วล่ะ <laughs> เราก็คือหมู่บ้าน แต่คนละหมู่บ้าน กูสร้างทางเชื่อม เพราะฉะนั้นถึงจะได้มีทางหนี โอ้ย NPC อยู่ เออ ตีนหายอีกแล้ว พาไปที่นี่แล้วกัน ใกล้แป๊บนะครับ อยู่ตรงนี้แหละ มันคือปราสาทการ์เดียนใต้ทะเลลึก ตรงนู้น มันเป็นบ้าน หมู่บ้านมันอยู่ตรงนู้น ตรงนู้น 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 บินไป ใครก็เจอแล้ว ตรงนี้ก็คือการ์เดียนไม่เจอ ลงไปดู ซึ่งลงไปกูยังไม่เจอการ์เดียนเลย เอาไปทักทายนิดนึงแล้วกัน ไม่สู้ เดี๋ยวมันจะโกงเกินไป เนี่ย กูอยู่เกมโหมดอย่างนี้ เหี้ยอะไรมันจะสู้ได้วะ เชื่อเหอะ ต่อให้มึงโหดแค่ไหนก็สู้เกมโหมดกูไม่ได้ อู้ กากากาก ขึ้นบก ตรงนี้ก็คือเกาะเอาไว้เลี้ยงสัตว์ ดูดิ แม่งเลี้ยงแกะตัวหนึ่งไม่โตเลยเหี้ย ขนแกะไว้ตรงนั้นคือเกาะที่เรา ดีดีดี เห็นไหม ดีดี ตึงตึงตึง เออ ถึงด้วย ดีดี กูลืมบล็อกนั้นไว้ กูตายหรือเปล่าวะ ตรงนี้ก็ อ๋อ มันคือเกาะเล็กๆ ที่กูใบไม้มาล้อมเอาไว้ หาวะ ไม่เกี่ยวกับเรา ไปไกลๆ ไป ไป เยี่ยว หรือมันเพิ่งสปอนวะ แปลกในก็มี ก่อนหน้านี้มันมีเกาะตรงนู้นเลยอะ แล้วอยู่ดี เอ้า ประสาทจะเดีย อีกเกาะหนึ่งอยู่ไส ไม่ อ้าว นั่นไง เฮ้ย คุณครู จับเอาอีกตื้อ นี่กวาดเอาเก็บของ อุ้ย เครื่องร้อนแล้ว มันก็แค่นี้แล้วกัน แบบไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย ถึงปีก่อน ได้ ก็เดี๋ยว โอ๊ย เหี้ย สำหรับใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยครับผมครับ โอเค เรื่องไอ้รักษาต้องมีเหย่ง แต่ว่ากูขี้เกียจใส่สกิน <laughs> บาย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยครับ เอา กดผิดเหี้ย อ่ะ บาย หน้านี้แล้วกัน